วิธีการผสมคู่ซี้ให้เทฝาแดง ลงในน้ำ ที่เตรียมไว้ในถังฉีดก่อน 20 ซีซีตามด้วย ฝาเขียว อีก 20 ซีซี จากนั้น ก็คนให้เข้ากับน้ำที่ผสมแล้วนำไปฉีดพ่นแปลงมะนาวที่ปลูกใหม่ๆหรือ มะนาวที่เริ่มโตแล้วจะทำให้ ยอดแตกดีใบโตโรคและแมลงไม่มารบกวน ตามใบตามยอดมันนะครับ ฉีดให้ทั่ว ประมาณ10 วันครั้งครับ ฉีดช่วงเช้า ตั้งแต่6 โมงเช้าไปจนถึง9 โมงเนี่ยพอแดดเริ่มร้อนให้หยุดฉีดขอช่วงระยะมีดอกก็ฉีดได้ตลอดนะครับ เดือนหนึ่งใช้ฉีดพ่น3 ครั้งได้ประมาณฉีดได้ตลอดตั้งแต่เริ่มปลูกจนมะนาวเป็นลูกครับช่วงออกดอกก็ฉีดหลังจากที่ว่าพอ มะนาวจะเริ่มแตกดอกเล็กๆออกมาก่อนพอเห็นดอกก็ฉีดรับได้เลยมันจะช่วย กันแมลงด้วยไม่ให้มาทำลายดอกที่ว่าเริ่มออกใหม่ๆจนดอกบานแล้วก็ติดหัวไม้ขีด ไม่มีครับฉีดได้ตลอดเพราะเป็นสารอินทรีย์ไม่ทำลายเกี่ยวกับระบบดอกหรือว่าแมลงที่มาผสมเกสรครับ ก็ลูกโตไหวครับแล้วก็ทำให้หลังจากที่ว่าดอกบานแล้วทำให้หัวไม้ขีดเนี่ยโตเร็วแล้วก็ติดแล้วก็ขั้วโต ทำให้ลดการรุนร่วงได้เยอะครับ ใช้อยู่2สูตรครับสูตรเร่งลูกกับเร่งต้นแต่มะนาวเล็กๆใช้สูตรเร่งต้นครับสีแดงครับ หว่านตามอัตราถ้าต้นเล็กก็หว่าน1 กรัมถึง2 กรัมมือ ดูทรงพุ่มมันหว่านรอบๆทรงพุ่มถ้าต้นใหญ่ก็เพิ่มขึ้นไปเป็น 4-5 กรัมมือต่อ1ต้น ระยะมะนาวประมาณ2 ปีก็ใช้ประมาณ5 กำมือครับ ใช้สีแดงครับแต่ว่าพอมะนาวเริ่มเป็นลูกหรือเริ่มออกดอกแล้วให้ใช้สีส้ม แล้วจะออกดอกดกแล้วก็ติดลูกง่ายแล้วก็ทำให้ลดการหลุดร่วงครับแล้วก็ทำให้ลูกโตเร็วเก็บทันราคา ใส่ได้ตลอด เดือนละครั้งครับผมใช้เดือนละครั้ง ต้นละประมาณ5 กำมือหว่านรอบๆสองพุ่ม แต่ถ้าเป็นมะนาวเล็กเริ่มปลูกใหม่ก็1 กรัม 2 กรัมอะไรตามระยะเวลาหรือทรงพุ่มที่กำลังโต ให้น้ำประมาณ5 วันครั้งครับ5 วันครั้งให้ครั้งละ1 ชั่วโมง ระบบสปริงเกอร์ครับ อาทิตย์ประมาณ2 ครั้ง 3-4 วันครั้ง5 วันครั้งอะไรเนี่ยประมาณนั้นใช่ดูว่าอย่าให้แห้งถึงขนาดว่า เหี่ยว แต่ไม่ต้องให้ถึงขนาดแฉะจนเกินไปเพราะ จะทำให้ไป เชื้อราเข้าโคนได้ครับ แล้วฟื้นฟูดินของเราครับ ถ้าใช้เคมีดินเรามันจะเสื่อมจะเสียแต่ว่าถ้าหันมาใช้ปุ๋ยซันฮีโร่นี่แล้วดินเริ่มฟูขึ้นแล้วก็ ไส้เดือน ที่ไม่เคยมีมาก่อนก็มาอยู่มาอาศัยมารอบๆโคนมะนาวของเราทำให้ดินฟูขึ้นครับ ครับเกษตรกรที่ยังไม่เคยใช้ก็ให้มาทดลองใช้ได้ครับเห็นผลจริงแล้วก็พิสูจน์ได้ครับ จากส่วนของผมเองผมใช้มาประมาณ2 ปีแล้วครับฝาก พี่น้องที่ อยากจะใช้หรืออยากจะ ลดต้นทุนแล้วก็เห็นผลจริงหันมาลองใช้ดูครับ เยี่ยมครับ